โอเค อ่า วันนี้ก็มีมีอีกอีกอย่างหนึ่งมาลองนะครับ เป็นตัวควบคุมความชื้นแล้วก็อุณหภูมินะครับ ก็สั่งมาสำหรับโรงเรือนนะครับ มาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวแกะกล่องเลยเขาเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลย อ่ะ นี่นะครับ มีอะไรบ้าง อ๋อ ข้างในมีใบเสร็จครับ โอ้ ตู้เบลอเลย มีถุงกันกระแทก มี โอ้โห ตัวล็อกแป้นนะครับ นี่นะครับ ใหญ่ไม่น้อย คัตเตอร์ไปไหนละโอเค ตู้นี้เหมือนจะประกอบ เหมือนเขาประกอบขึ้นมาเองนะครับ เนี่ย เดี๋ยวมาแกะดูข้างในเลยครับ อันนี้อันนี้จะเป็นตัวฐานนะ ตัวฐานรอง ฐานตั้งนะครับ อันนี้จะเป็นฐานตั้ง อันนี้เป็นตัวควบคุม งบประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ อันนี้ สองพันแปดร้อย หน่อยๆอืมอ๋อโอเค อันนี้ห่อมาดีนะครับ แต่ดู <laughs> power หลุดไปแล้ว ต้องเคาะลงนะ ดูรวมๆ on off นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ข้างล่างเป็นเซ็นเซอร์ อันนี้น่าจะเป็นความชื้นนะครับ นี่นะ อันนี้เป็นสายปลั๊กนะครับ อันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นเทอร์โมคัปเปิลวัดอุณหภูมินะครับ ดูสายไม่ได้ยาวเลยนะครับ แล้วก็ถัง อ่ะเอาหม้อไอตัวกล่อง อันนี้เขียนว่าเครื่องควบคุมความชื้นและอุณหภูมินะครับ รุ่น เอ็ม เอช หนึ่งสองหนึ่งสาม นะครับ กำลังไฟใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ไฟฟ้าสูงสุด สิบ แอมป์นะครับ ใช้กำลังไฟสูงสุด สองจุดสอง วัตต์ บริษัท Softech Innovation นะครับ อ่ะ ก็อันนี้ก็สั่งมาจาก Shopee นะครับ ข้างในมีอะไรนะครับ ตัวนี้มีหน้าจอ control นะครับ จะเห็นเลยว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นความชื้นนะครับ เปอร์เซ็นต์ อาร์ เอช แล้วก็ข้างล่างจะเป็น อุณหภูมิองศาเซลเซียสนะครับ ข้างในหน้าตาเป็นไง โอเค อันนี้ตัว ตัวกล่องนะครับ ข้างหลังก็จะเป็น เบรกเกอร์นะครับ แล้วก็สายไฟ อันนี้ก็คือเหมือนภาพใน ใน Shopee เลยนะครับ แล้วก็ ตัวควบคุมนะครับ เอ๊ะเหมือนน็อตหายไปหรือเปล่าเนี่ย เนี่ย มีไม่เหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ลองดูนะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีผล อะไรเท่าไหร่นะ อ๋อ เหมือนตัวล็อกคนละแบบนะ อันนี้ โอเค อันนี้มันเป็นแบบเหมือนสลักล็อก อันนี้เป็นเหมือนน็อตล็อกนะครับ เซ็นเซอร์คนละแบบ อ่ะ ก็อันนี้นะครับ ด้านใน โอเค อันนี้สวิตช์ปิดเปิดนะครับ on off on off โอเค สายเซ็นเซอร์ สายไฟนะครับ แล้วก็มีคู่มือมาให้หนึ่งเล่มนะครับ อันนี้คู่มือ คู่มือหนึ่งเล่ม แล้วก็ การใช้งานนะครับ รับประกัน สิบสอง เดือน อันนี้เป็นข้อมูลทั่วไป สมบัติสินค้านะครับ เอ่อ ตั้งค่าความแตกต่างอุณหภูมิได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสามสิบ องศานะครับ เซนเซอร์ เอ็น ที ซี โอเค ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูในรายละเอียด ถ้าต้องการควบคุมอุณหภูมิ กดปุ่ม S เปิด power อ่ะ นี่เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ข้างในมีอะไร อ่ะ อันนี้เป็นตัว แผงวงจรนะครับ แนบมาข้างในด้วย การตั้งค่าความชื้นในการในเบื้องต้นนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ โอ้ ให้ละเอียดมากนะครับ ข้อมูลละเอียดมาก ก็ต้องเดี๋ยวไปลอง set up กันนะครับ ติดตั้ง โอ้โห โอเค อ่ะ นี่ครับ unbox นะครับ กล่อง ควบคุมความชื้นและอุณหภูมิรุ่น เอ็ม เอช หนึ่ง สองหนึ่งสาม นะครับ แหม อย่างงี้ โอเค หน้าตาอย่างนี้เลย เดี๋ยวก็ลองไปติดตั้งแล้วก็ดูการใช้งานกันครับ สวัสดีครับ